ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Bike Inspire แหล่งรวมความรู้และแรงบันดาลใจจากโลกของมอเตอร์ไซค์สำหรับแฟนๆชาวไทยทุกคนวันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปพบกับหนึ่งในรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนรอคอย Honda CB125 Hornet รถสปอร์ต naked ขนาดเล็กจากค่ายปีกนกที่ออกแบบมาเพื่อเจาะตลาดผู้ขับขี่มือใหม่หรือคนที่มองหารถขนาดเล็กที่ขี่ง่ายแต่ดีไซน์และ feeling เหมือนรถสปอร์ตขนาดใหญ่ Honda CB125 Hornet เป็นการสานต่อตำนานของตระกูล Hornet ที่เคยได้รับความนิยมสูงในอดีต โดยเฉพาะในยุโรปและญี่ปุ่น ซึ่งในรุ่นใหม่นี้ Honda ได้ทำการออกแบบใหม่ทั้งหมดเพื่อให้ทันสมัยและตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่มากยิ่งขึ้น รูปลักษณ์ภายนอกของ CB125 Hornet มีความดุดันสง่างามและดูสปอร์ตมากขึ้นอย่างชัดเจน ตัวรถใช้ไฟหน้าแบบ LED พร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ให้ความรู้สึกเท่ทันสมัยและช่วยเพิ่มความปลอดภัยในเวลากลางวัน สิ่งที่น่าสนใจมากที่สุดสำหรับ CB125 Hornet คือขนาดของตัวรถที่เล็กกระทัดรัดและน้ำหนักเบา ทำให้เหมาะกับสภาพการจราจรในเมืองของประเทศไทยที่ค่อนข้างแออัด ไม่ว่าจะเป็นถนนในกรุงเทพหรือถนนแคบๆตามชุมชนการขี่รถที่ควบคุมง่ายและไม่หนักจนเกินไปคือข้อได้เปรียบอย่างแท้จริง CB125 Hornet มีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 140 กิโลกรัมเท่านั้นทำให้สามารถควบคุมรถได้ดีแม้ในขณะเลี้ยวหรือขับขี่ในความเร็วต่ำในด้านเครื่องยนต์ CB125 Hornet มาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด 124.7 cc แบบ 1 สูบ 4 จังหวะระบายความร้อนด้วยน้ำซึ่งถูกปรับแต่งมาให้กำลังสูงสุดถึง 14.7 แรงม้าที่ 10,000 รอบต่อนาทีพร้อมแรงบิด 11.6 นิวตันเมตรที่ 8,000 รอบต่อนาทีอัตราเร่งตอบสนองได้ดีตั้งแต่รอบต้นถึงกลาง ถือว่าเป็นรถคลาส 125 ที่ให้ feel การขี่ที่น่าสนใจมากเหมาะกับผู้เริ่มต้นและคนที่อยากได้รถไว้ใช้งานในชีวิตประจำวันหรือขี่เที่ยวใกล้ๆ ระบบเกียร์เป็นแบบ 6 สปีดที่ให้การเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวล พร้อมคลัตช์ที่เบาทำให้ขี่ในเมืองไม่รู้สึกเมื่อยมือ และยังสามารถใช้ความเร็วได้หลากหลายขึ้นเมื่อต้องออกต่างจังหวัด หรือใช้ในความเร็วระดับกลางถึงสูง เรื่องระบบการสะเทือนก็ถือว่า Honda ให้มาค่อนข้างดีโดยโช้คหน้าเป็นแบบหัวกลับ upside down ขนาด 41 มิลลิเมตร ซึ่งในรถคลาสเล็กแบบนี้ไม่ค่อยพบเห็นบ่อย โช้คหลังเป็นแบบโช้คเดี่ยวที่สามารถปรับระดับความแข็งได้ เพิ่มความมั่นใจในการขับขี่บนถนนที่ขรุขระหรือในโค้ง ระบบกันสะเทือนทั้งหน้าและหลังจึงช่วยให้รถขี่นุ่ม ขับสนุกและเข้าโค้งได้มั่นคงขึ้น ระบบเบรกหน้าและหลังเป็นดิสเบรกทั้งคู่ พร้อมติดตั้งระบบเบรก ABS ที่ล้อหน้าเพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการขี่ โดยเฉพาะเวลาขี่ในช่วงฝนตกหรือถนนลื่น ซึ่งถือว่าเป็นจุดเด่นที่หาได้ยากในรถคลาสนี้ เพราะส่วนใหญ่แล้วจะไม่มี ABS มาให้จากโรงงาน หน้าจอแสดงผลของ CB125 Hornet เป็นแบบ LCD ดิจิทัลเต็มระบบแสดงข้อมูลครบครันทั้งความเร็ว รอบเครื่องยนต์ตำแหน่งเกียร์ระยะทางและไฟเตือนต่างๆ หน้าจอมีขนาดใหญ่พอสมควรและมองเห็นได้ชัดเจนแม้ในตอนกลางวันทำให้ผู้ขับขี่สามารถอ่านข้อมูลต่างๆ ได้ง่ายและสะดวกในการควบคุมรถมากยิ่งขึ้น ถังน้ำมันมีขนาดความจุประมาณ 11 ลิตร ถือว่าเพียงพอสำหรับการเดินทางไกล และเมื่อรวมกับอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงที่ประหยัดมาก CB125 Hornet สามารถวิ่งได้ประมาณ 45-50 กิโลเมตรต่อลิตร หมายความว่าเพียงเติมน้ำมันเต็มถังก็สามารถขี่ได้ระยะทางไกลโดยไม่ต้องแวะปั๊มบ่อยๆ ในแง่ของดีไซน์และความเป็นสปอร์ต Honda CB125 Hornet มาพร้อมล้อแม็กขนาด 17 นิ้วยางหน้าขนาด 110 ยางหลังขนาด 140 ทำให้ได้ความรู้สึกแน่นหนึบและมั่นใจในการขับขี่ ลวดลายล้อแบบ wide spoke ที่ดูโฉบเฉี่ยวและเข้ากันดีกับตัวรถ ทำให้ภาพรวมของรถดูสมบูรณ์แบบและพร้อมลุย สำหรับใครที่ชื่นชอบการแต่งรถ CB125 Hornet ก็ถือเป็นพื้นฐานที่ดีมากในการปรับแต่งเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนท่อเสริม crash bar เปลี่ยนชุดไฟท้ายหรือแต่งล้อให้โดดเด่นมากยิ่งขึ้น รูปลักษณ์ของ CB125 Hornet รองรับการแต่งสไตล์สตรีทได้อย่างลงตัว ในเรื่องของราคาแม้ว่า Honda จะยังไม่ได้ประกาศราคาจำหน่ายในประเทศไทยอย่างเป็นทางการ แต่จากราคาที่วางจำหน่ายในยุโรปซึ่งอยู่ที่ประมาณ 4,000 ยูโรคาดว่าหากนำเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยแบบประกอบในประเทศหรือแบบ CBU ราคาน่าจะอยู่ในช่วง 110,000 ถึง 130,000 บาท ซึ่งถือว่าแข่งขันได้กับรุ่นคู่แข่งในตลาดเดียวกัน เช่น Yamaha MT-15 หรือ KTM Duke 125 อีกหนึ่งจุดแข็งของ Honda ที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลย คือความน่าเชื่อถือในด้านคุณภาพและบริการหลังการขาย Honda เป็นแบรนด์ที่มีเครือข่ายศูนย์บริการครอบคลุมทั่วประเทศ อะไหล่หาง่ายราคาสมเหตุสมผลและมีความทนทานสูงทำให้ผู้ขับขี่มั่นใจได้ในระยะยาวว่า CB125 Hornet จะเป็นรถคู่ใจที่คุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์ สำหรับคนไทยที่กำลังมองหารถมอเตอร์ไซค์ขนาดเล็กที่ขี่ง่าย ประหยัดน้ำมันปลอดภัยและมีดีไซน์โดนใจ CB125 Hornet ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม ไม่ว่าคุณจะเป็นนักศึกษาที่อยากได้รถไว้ขี่ไปเรียน หรือคนทำงานที่อยากมีรถขี่ในเมือง หรือแม้แต่นักบิดที่อยากเริ่มต้นจากคลาสเล็ก รถรุ่นนี้ตอบโจทย์ได้ครบทุกความต้องการ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Bike Inspire เพื่อไม่พลาดข่าวสารรีวิวและบทวิเคราะห์จากโลกของมอเตอร์ไซค์ทั้งในและต่างประเทศ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ